สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับอ้าวตอนนี้จารย์หลอยก็อยู่บ้านหลังหน่อยกำลังเตรียม สถานที่สิเฮ็ดไลฟ์สดอีกจักหน่อยครับพี่น้องนะครับอีกจักหน่อยทีมงานมาสิเฮ็ดไลฟ์สดจี่หนัง นี่ตู้ลำโพงเวทีหน่อยแล้วก็กองเฟือง นะครับเดี๋ยวสิจี่หนังจักหน่อยนะครับ เตรียม เตาเตรียมถ่านมานะครับ นะหนังอยู่ใสพาไปเบิ่งหนังก่อน มีหนังมาด้วยวันนี้นะครับ นี่อยู่บ้านหน่อยครับกำลังเตรียม นะครับ อีกสักครู่เราจะไลฟ์สด นี่ครับหนัง นะครับ เสียวมาจี่ นะครับหนังควายพี่น้องครับนี่มัดหนึ่ง มัดหนึ่งประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเส้นบ่ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวมาจี่แล้วก็สิ เอามาจี่แล้วก็สิทุบ นะครับ ของตัวนี้สิเตรียมไปส่งเพิ่นมื้ออื่นนะครับ มีอะไรบ้างเปิดดู มีจิโปม มีจิโปมกับ อิหยังกันล่ะ จิโปมกับปลาส้ม นะครับ ที่เพิ่นสั่งมา นี่ครับบรรยากาศ นะครับ อยู่เฮือนจารย์หลอยนะครับ ตอนนี้ นะครับ เวทีน้อย โค้งเวที แล้วก็ตู้ชุดอุปกรณ์นะครับ มื้อแลง สิพากันไลฟ์สดนะครับพี่น้อง นี่ตู้ลำโพงพร้อมแล้ว นะครับ ไลฟ์สด อาจารย์อ๋องมันสิเอาพิณมาดีด นะครับ เป็นลายพิณลายหยังนี่ล่ะนะครับ นี่ เตรียมการไว้แล้ว วันนี้เราจะมีไลฟ์สดอีกสักครู่ นะครับพี่น้อง นี่ เตรียมแล้วบรรยากาศอยู่เฮือนน้อยจารย์หลอยนะครับ กองเฟือง เตาพร้อมแล้ว สิมืดแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เตากะเดี๋ยวสิยกเข้าไปทางพุ้น ถ้าทีมงานมาครับพี่น้อง นี่คือ แคมปิ้ง โต้ลมหนาวนะครับ กำลังหนาวครับพี่น้องตอนนี้ โอ้ ทางในมืดเว้ยทางนี้ เดี๋ยวอวยกลับก่อน ทางในมืด กำลังเตรียมจะแคมปิ้ง มื้อแลงนะครับ อ้าว นี่ บรรยากาศอยู่เฮือนจารย์หลอย นะครับ เดี๋ยวสิจี่หนัง นะครับ ส่งให้พี่ครัวไทย เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้แบบหนังแบบจี่แล้วก็ทุบ ทุบแล้วก็ตัดเป็นท่อน เพิ่นสิเอาไปสวีเดนบ่ บ้านเพิ่น เพิ่นสิมาเดือนกุมภา ก็เลยว่า สิพากันไลฟ์สด เล่นพิณนะครับ จ่าอ๋องเพิ่นว่า จากต่อยพิณเล่นเด้เพิ่นว่า นะครับ ก็ได้กระทาทีมงานพี่น้องครับ อีกจักหน่อยสิไลฟ์สดเด้อพี่น้องเด้อ อีกสักครู่นะครับ นะ อีกสักครู่ อีกสักครู่นะครับ เดี๋ยว เข้ามาดู เข้ามาคอมเมนต์เล่นกันนะครับ ทางไลฟ์สด นะครับ อีกจักหน่อยทีมงาน ตอนนี้กำลังรวมพลอยู่ อาบน้ำอาบใน ก็สิออกมาพี้ละนะครับ ขอบพระคุณเด้อพี่สาว พี่ครัวไทย ที่สั่ง อันนี้มา ทานได้บ่ทาน ทานได้บ่ทาน บ่ทันมีทานเลย เตรียมเตาเตรียมหยังแล้ว นะครับ เชฟใหม่มาแล้วจ้าอ๋องเดี๋ยวออกมานำก้น อีกจะน้อยเดี๋ยวสิไลฟ์สดพุ่นหนัง นับมาเลย10 มัด จีหนัง10 มัดพี่น้องมัดละ5 เซน เส้นมักยาวนะครับเส้นหนึ่งเขาเจ้าพับครึ่งแต่ว่ากันยืดออกสิยาวประมาณนี้5 มัด อัน5 เส้น10 มัดนะครับตอนนี้ ถ้า ทีมงานมากก็สิ ดังไฟขึ้นแล้วก็สิ ติดเตานะครับหนัง เข้มหนังข้วยบ้านเฮานะครับพี่น้อง เพิ่นสั่งไว้ก็หลายมัดอยู่เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปส่ง ก็ถึงมีปลาโหลดน้ำปลาแห้งพร้อมจิโปมนะครับที่เพิ่นสั่งไว้เดี๋ยวจารย์ร้อยก็สิไปส่งอีกมื้ออื่น นะครับก่อนสิกลับ สำนักงานก็อีกประมาณ 2-3 มื้อเนาะวันที่21มื้ออื่นก็19 20โอ้อีก2มื้อ20 21 21ก็จะกลับไปด้วย พี่ชายพี่ธนวัฒน์เพิ่น สั่งจิโปมให้ผู้ใหญ่บ้าน2 ถุง200 ตัว แล้วก็ให้นางเอกหนูบน100 ตัวนะครับก็เสียเมื่อยเพิ่นนำ นะครับลูกพี่ประมาณFC หน้าบ้านเพิ่นสั่ง ปลาโหลดว่าซั่นเดี๋ยวจังสิทักหาเพิ่นอยู่เสียออกโทรมาว่าอยากได้ปลาโหลดเอาไปเพิ่นนะครับเนาะ แล้วก็รวมไปถึงหนังเข้มของใหญ่เป็นตายานนำใหญ่เป็นตายานสั่งหนังมาพร้อม แล้วก็หนังเข้มของพี่สาวโคราชด้วย13 มัดเพิ่นว่าเอาไปให้อาจารย์นักดนตรี นะครับอาจารย์ต้อมอาจารย์ดนอยู่สำนักงานเพิ่นว่าก็สิเอาเมื่อนำนะครับหลายแนวอยู่ นะครับพอดีซื้อกองโฟมใหม่มานี่เอาไปเฮ็ดซอยจุน้ำย่ำไปล่ำก็สิเฮ็ดซอยจุขายหลังเวทีน้ำเสด็จความหมายนะครับเอา แจ้งข่าวพี่น้องครับอีกจักหน่อยสิไร่สดสู่เบิ่งกันนะครับเนาะมื้อนี้ก็ อยู่บ้านจัดร้อยนี่แหละนะครับเอาโอเคเวทีเสร็จแล้วนะครับเตรียมแล้วแคมปิ้งเรา นะครับคลิปนี้เอาสั้นๆแล้วพี่น้องนะครับบอกข่าวพี่น้องซื้ออีกจักหน่อยสิไร่สดครับโอเคเนาะขอบคุณครับ